สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะ วันนี้จะมารีวิวเปิดถุงลูกค้าที่ทิ้งของเอาไว้ในห้องเช่า ท่านผู้ชมแบบคอนเทนต์อะไรมึงเนี่ย ปกติเขามีแต่แกะกล่องของแบรนด์เนม เปิดถุงช้อปปิ้ง เราอยู่ฝรั่งเศสเนาะ แล้วก็มีห้องให้เช่า ทีเนี้ยก็มีลูกค้ามาเช่า เป็นเด็กนักเรียนอายุประมาณ 25 เขาก็มาเช่าห้องไว้ 8 เดือน มาเช่าห้องไว้ 8 เดือน จ่ายเงินล่วงหน้าเลยนะ 7,000 ยูโร ตีเป็นเงินไทยประมาณ 250,000 จ่ายตึ้ม แล้วปรากฏว่าสัญญาเขาอะยังเหลืออีก 18 วันยังไม่หมด แล้วอยู่ก็แบบออกแบบหนีตายอะ18 วันที่เหลือก็ไม่เอาเงินคืนด้วยนะ แล้วก็ข้าวของอะก็ทิ้งเอาไว้ มีถุงจีวองชี่ แล้วก็มีถุงหลุยส์วิกตอง เดี๋ยวเรามาดูว่าลูกค้าทิ้งอะไรไว้ เราก็แบบเอ้าไม่เอากลับไปด้วยหรอ แล้วเขาบอกไม่ไม่ให้ไปเลย เอาไปเลยไปเลย แบบกระเป๋าเดินทางเต็มแล้วอย่างเงี้ย แล้วก็กลับไป อันนี้เป็นกล่องอะไรสักอย่าง เซ็ตโกนหนวดค่ะ ตาดา อันนี้คืออะไรอ่ะ ดูสิ มันก็แบบแหลมๆหน่อยนะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะ eye contour ครีมใต้ตา เอ๊ะ เอ๊ะ อันนี้คืออะไร ทาเต่าหรือเปล่า โอเค โอเค อ่านที่กล่องแล้ว คือที่แปรงหนวด คือหนวดผู้ชายมันจะเป็นแหลมๆ เหมือนต้นกระบองเพชรอะอันนี้คืออะไรเอ่ย ดูสิ เซรั่มเหรอ อุ๊ย เป็นสเปรย์ อ่านซิคืออะไร อ๋อ เขาบอกว่า คือให้เอาสเปรย์เนี้ยฉีดก่อน แล้วก็ปล่อยให้น้ำสเปรย์เนี้ยมันแห้ง จากนั้นก็เอาที่หวีหนวดเนี่ยมาหวี ไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ เป็นนวัตกรรมสำหรับตัวดิฉัน มาดูซิ ในถุงจีวองชี่จะมีสมบัติอะไรให้น้องผักบุ้งหรือเปล่า เสื้อ กลิ่นน้ำหอมคือ ลาคอส กูเหมือนโรคจิตเลยอะดมเสื้อผู้ชายอะเป็นลูกพ่อแม่มีตังค์ ม.ปลายเนี่ย เรียนโรงเรียนเอกชน แต่ว่าเป็นเด็กหลังห้อง มีความเป็นคุณชายจอมแก่น เสื้อของซาร่านะคะ นี่นะคะ เป็นเสื้อแบบเสื้อโง่ๆ ไม่มีลวดไม่มีลายอะไร เนื้อผ้าคือดีนะคะ หนาดี แต่สีมันหมองไปหน่อยนะ อันนี้เราไม่เอา เดี๋ยวจะเอาไปขายในเว็บมือสอง อันนี้คืออะไรอ่ะ อีผ้าม่าน อุ้ยลาขึ้นเลยอ่ะ ใช้เจลอาบน้ำแบบน้ำนมกลิ่นราสเบอร์รี่ เอ๊ะ ยังไงกันนะ ถุงเท้า ยี่ห้อ Adidas ตีนเล็กอยู่นะพ่อ แชมพูกลิ่นแอปเปิล เก็บ อันนี้ก็มูส น่าจะเป็นมูสทาหนวดนะคะ ครีมอาบน้ำค่ะ ยี่ห้อลูมินอะไรก็ไม่รู้นี่ กลิ่นสปอร์ตนะคะ หรือเมียเขาใช้วะ หรือยังไง มีแฟนใช้อันนี้หรือเปล่า ตัวเขาใช้นี่หรือเปล่า น้ำมันทาผิว ให้ผิวจุ่มจื้น กลิ่นดอกไม้สีชมพู ต่อไป กางเกงยีน เอว 42 ยีนของซาร่า อันนี้ต้องขายแหละ เพราะว่าเราใส่ไม่ได้ สามีเราก็ทะลุไป 46 แล้วนะคะ เอว อันนี้ล่ะ เอว 38 กางเกงยีนเอว 38 ของซาร่า ของเมียเขาหรือเปล่าวะ สงสัยมีแฟนแน่เลยแบบนี้ อุ๊ เราว่าเราได้ เราว่าเราได้ ถุงเท้าหนึ่งข้าง โอ้โห ถุงโปรตีน แม่เจ้า โปรตีนลดน้ำหนักแบบ ที่ผู้ชายเล่นกล้ามกินกันอะ รสวานิลานะคะ หุย เหลือไว้เยอะเลย แกเสียดาย มันแพงมากเลยนะเว้ย ทำไมทิ้งอย่างเงี้ย ทำไมคุณถึงได้หนีตายอะไรขนาดนั้น ดูสิ มีอันนี้อีก ข้างในมันเป็นยังไงเนาะ มันเป็นผงเหมือนนมผง นมผงเด็กเลยค่ะ มีอีก อะไรก็ไม่รู้ วิตามินซี 1,000 กรัม อ๋อ เป็นผู้ชายรักสุขภาพ อ่ะ อันนี้ฉันเก็บ ขนมปังนะคะ เส้นพาสต้ามักกะโรนี ผู้ชายคนนี้เขาจ้างแม่บ้านมาทำความสะอาด แล้วก็มาทำกับข้าวให้กินด้วยนะ อันนี้คือขวดชงโปรตีน นี่ก็ทิ้งเนาะ ดูดิ 3 ขวดเลยค่ะ จะทำยังไงกับสิ่งนี้ต่อไป ลูกก็ไม่มีให้ใส่กระติกน้ำไปโรงเรียน เอ้า มีอีก นูเทลล่า เอาสิ คุณลดน้ำหนักแล้วคุณก็กินนูเทลล่า นี่เป็นครีมเอาไว้ทาเวลาโดนยุงกัด อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้สัญญาเช่า เป็นปึกเลย ซอง มีเงินอยู่หรือเปล่า ไม่มี ทูน่าในน้ำมันดอกทานตะวัน ถั่วลันเตากระป๋อง ปากกาไฮไลท์ อันนี้อะไรอ่ะ Moisturizing Balm หมดแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ชา ดมดมก็รู้ว่าเป็นชา ตกใจก็เลยนึกว่ากัญชาเว้ย ใช่ใช่เป็นผงชานะคะ สปาเกตตี olive oil พริกป่น ซอสแม็กกี้ เนยถั่ว อันนี้ทาเต่า ไม่มีกลิ่น เหมือนโรคจิตเลยอะ เที่ยวดมไปเรื่อย ยาพารา 1,000 มิลลิกรัม ถุงสุดท้ายค่ะ มาในหลุงถุงหลุยวิกตอง จะมีหลุยวิกตองให้น้องผักบุ้งหรือเปล่า เสื้อ อุ้ยหนาเลยหนาเลย อือหือกลิ่นลาคอส กลิ่นน้ำหอมลาคอสจะรุงมาก แล้วเป็นผู้ชายที่ไม่ตัดไอ้ป้ายยี่ห้อนี้ออก ไอ้ซาร่าตัวตะกี้ก็ไม่ตัดออกนะคะ อันนี้ยี่ห้ออะไร Left Tight Man ไม่รู้จักแต่ว่าแกมันหนาดีมากเลยว่ะ แล้วมันเป็นฮูดใช่ไหมฮูดมันก็แกะออกได้ค่ะ เออ อุ้ยเสื้อกันหนาว เฮ้ย เสื้อกันหนาวแบบดีเลย อุ้ย ทอมมี่ ยี่ห้อทอมมี่เลยค่ะ ตัวเนี้ยเกิน 4,000 บาทไทยอะ เกิน100 ยูโรอะ ไซส์ S ของผู้ชาย ที่ฉันน่าจะใส่ได้แหละ สุดท้ายค่ะ เสื้อยืด ของซาร่าเหม็นเต่าเหม็น อุ้ยเหม็น เหม็น เหม็น ตัวนี้ไม่ได้ซักแน่เลย กูรู้แล้วทำไมผู้ชายคนนี้ชอบดมน้ำหอม แกเต่าฝรั่งอะ เหม็นมากเลยอะ อันนี้กั้นหายใจอยู่นะ จริงๆเสื้อตัวนี้เราใส่ได้นะ แต่ว่า กลิ่นมันไม่ได้เลยว่ะ พ่อ เข้าใจแล้วทำไมพ่อถึงฉีดน้ำหอมบ้าคลั่งแบบนี้ อีดอกถุงเหม็นเลย โอเคค่ะ หมดแล้วนะคะ นี่คือกางเกงของลูกค้า หลวมนิดหน่อยใส่ได้ หลวมนิดหน่อยใส่เข็มขัดนั่นแหละ ใส่เผื่อโต ลองเสื้อยีน อุ๊ย สวยเลย สวยเลย ดูสิ สวยเลย ได้ เดี๋ยวจะลองเสื้อกันหนาวนะคะ ใส่ยังไงล่ะ วิหนาแบบใส่ไปเล่นสกีได้เลยอ่ะ หนาวมาก ช่วยด้วย พอดีเลย น่ารักเลย ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย